สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โจรขโมยเงินฝรั่งหมดตัวทั้งครอบครัว เที่ยวไทยมาเป็น 10 ปี ครั้งนี้คือที่สุด กำลังเป็นที่พูดถึงและแชร์อย่างหนักในโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กคำแก้วเบียร์ได้โพสต์ภาพเพื่อนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครอบครัวหนึ่งที่ชอบมาเที่ยวประเทศไทยมาก กระทั่งมีลูกและภรรยาก็ยังมาไทยบ่อยๆ พร้อมอธิบายให้ช่วยตามหาโจรขโมยเงินชาวต่างชาติกลุ่มนี้มาคืน เพราะตอนนี้ครอบครัวดังกล่าวกำลังเดือดร้อนอย่างมาก โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวระบุรายละเอียดว่า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน เพื่อนคนนี้ชื่ออเล็กซ์ เป็นชาวกรีก มาเที่ยวภูเก็ตบ่อยมาก รู้จักกันมา 10 กว่าปี ตอนนี้มีลูกมีครอบครัวอย่างที่เห็นในภาพ แต่การมาพักผ่อนครั้งนี้ไม่ได้มีความสุขอย่างที่หวังไว้ เพิ่งมาภูเก็ตยังไม่ถึงเดือนก็โดนขโมยเงินไป 4,900 ยูโร ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็เกือบ 200,000 คือเรื่องมีอยู่ว่าอเล็กซ์ได้นำเงินออกจากห้องมาไว้ในรถ เพื่อความสบายใจของเขา เพราะมีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาด อีกอย่างตู้เซฟที่พักใช้ไม่ได้ เพราะเจ้าของห้องเอากุญแจตู้เซฟไปด้วย แต่ด้วยความประมาทของเขาเอง เขากลับลืมล็อกรถ พอกลับมาจะเอาเงินอีกที ประตูรถเปิดอยู่ เขาตกใจมากรีบเข้าไปดูเงิน แต่มันก็สายไปแล้ว เงินทั้งหมด 4,900 ยูโร รวมทั้งเหรียญต่างๆ ก็เอาไปด้วย เขาช็อกและตกใจมาก จึงไปแจ้งเจ้าของที่พัก ตำรวจ และขอดูกล้องวงจรปิด แต่มันก็ยังไม่คืบหน้า ผ่านมา 2 วัน เขาจึงส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ เพราะเขามีเพื่อนคนไทยไม่มากที่นี่ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง น่าจะมีแต่โลกของโซเชียลที่อาจจะช่วยกันแชร์ข้อมูลให้ถึงคนที่เอาเงินไป ว่าตอนนี้ครอบครัวเขาเดือดร้อนแค่ไหน เงินที่ทำงานหนักเพื่อที่จะมาเที่ยวที่ภูเก็ตกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ลองคิดดูว่าทำงานเก็บเงินเพื่อพาครอบครัวมาเที่ยวแต่กลับไม่มีความสุข คิดถึงใจเขาใจเรา ถ้าเอามาคืนเขาจะให้เงิน 1,000 ยูโร พร้อมกับไม่ดำเนินคดี แต่ถ้าตำรวจจับได้เมื่อไหร่ถึงตอนนั้นเขาจะช่วยไม่ได้ ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวและหาเบาะแสอยู่ ขอให้รีบๆ เอามาคืน เงินตัวเองก็ไม่ใช่มาเอาของเขาไป ตอนนี้ทั้งครอบครัวรู้สึกเศร้ามาก ไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แผนที่วางไว้ก็พังหมด ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง ได้ไปคุยกับเขาแล้วสงสารจริงๆ อเล็กซ์เป็นคนนิสัยดี เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไร ก็เป็นธรรมดาทำงานเหมือนคนทั่วไป ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับ สงสารเขาจริงๆ ขอบคุณมากๆ ครับ เมื่อทีมข่าวได้เข้าไปตรวจสอบทั้งเฟซบุ๊กของหนุ่มชาวไทยคนนี้ และอเล็กซ์เพื่อนชาวกรีก ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขากำลังได้แต่ภาวนาให้โจรกลับใจ หรือไม่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตามจับกุมคนก่อเหตุให้เร็วที่สุด ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ